สำหรับการเขียน signal flow diagram ก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ สำหรับตัวอย่างที่ผมจะใช้ยกตัวอย่างนะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวอย่างด้วยกัน ตัวอย่างแรกคือตัวอย่าง ด้านบนนี้นะครับ ตัวอย่างที่ 2 คือตัวอย่างด้านล่างนี้นะครับ ข้อมูลที่สำคัญก่อนที่เราจะเริ่มเขียน signal flow diagram นะครับ มีข้อมูลดังต่อไปนี้ start นะครับคำว่า start ก็คือสัญลักษณ์รูปนี้นะครับ เป็นสวิตช์ปุ่มกดแบบ push button นะครับ เราจะใช้เป็นจุดสตาร์ทแต่แทนที่เราจะวาดสัญลักษณ์รูปนี้ลงมาในช่องนี้ นะครับ แต่เราจะเขียนเป็นโค้ดตัวเลขแทนการวาดรูปตัวนี้ลงไปนะครับ อันนี้สำหรับจุดสตาร์ท สำหรับ 4 ช่องด้านล่างนี้นะครับ 4 ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า limit switch เราจะใช้เป็นสัญลักษณ์รูปนี้กัน แทนที่เราจะวาดสัญลักษณ์รูปนี้ลงมาในช่องต่างๆนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นการเขียนเป็นโค้ดตัวเลขแทนลงไปแทนนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้ และเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกเนี่ยหมายถึงการเคลื่อนที่ออกของก้านสูบนะครับ และอุปกรณ์ที่มีผลในการทำให้ก้านสูบออกนั้น เวลาเราใส่โค้ดนะครับ เราจะใส่เลขคู่ ส่วนเครื่องหมายลบนะครับ หมายความว่าก้านสูบเกิดการเคลื่อนที่เข้า นะครับสำหรับโค้ดที่เราจะใช้เขียนแทน อุปกรณ์นะครับ ที่มีผลในการทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่เข้า เราจะใช้เป็นโค้ดเลขคี่กันนะครับ บวกก็คือออกใช้เลขคู่ ลบก็คือการเคลื่อนที่เข้านะครับ ใช้เลขคี่ อันนี้คือข้อมูลดังต่อไปนี้ เรามาดูตัวอย่างที่1ครับ ตัวอย่างที่1นะครับ sequence ที่เราใช้นะครับคือ 1.0 บวก 1.0 ลบ 2.0 บวก และ 2.0 ลบนะครับ ก็คือ 1 ออก 1 กลับ 2 ออก และ 2 กลับ เริ่มต้นสตาร์ทนะครับ เริ่มต้นสตาร์ทก็คือสัญลักษณ์รูปนี้ สตาร์ทนะครับ โค้ดที่ใช้ เราจะใช้เป็นโค้ดตัว S ก่อน S คือโค้ดของการใช้กับอุปกรณ์ที่เรียกว่าสตาร์ทนะครับ หรือสวิตช์สตาร์ทเราใช้โค้ดตัว S สตาร์ทปุ๊บ step แรกที่ทำงานนะครับ ก็คือ step ของสูบ1 1.0 คือสูบ1ครับ ถ้าเป็น 2.0 คือสูบ2นะครับ ถ้าเป็น 3.0 ก็คือสูบ3อันนี้เริ่มต้น step ที่1คือ step เนี้ยนะครับ เป็น step ของสูบ1เราก็จะใส่เป็น S1 แต่ถ้าเริ่มต้นนะครับเป็น สูบอื่นทำงานนะครับใน step ที่1เนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นสูบ1ทำงานเนี่ย เป็นสูบ3ทำงานครับสมมติอย่างนี้นะครับ 3.0 บวกอย่างเงี้ย ดังนั้นเวลาเราเริ่มต้นเขียนเราก็จะเขียนว่า S3 แต่ตอนนี้เราเขียนเป็น S1 นะครับเพราะว่า เราเริ่มต้นการทำงานใน step แรกเนี่ยเป็นการทำงานของสูบ1ก็เลยเป็น S1 และตามด้วยจุดทศนิยม1จุดครับ1ตัว และก็ตามด้วยเลข2อย่างครับเลขคู่กับเลขคี่ นะครับเราจะเขียนเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นั้นให้สังเกตเครื่องหมายตามมาครับ 1.0 บวกก็คือเครื่องหมายบวกนะครับเครื่องหมายบวกเนี่ยเราจะแทนโค้ดเป็นเลขคู่ดังนั้นโค้ดตรงนี้ก็คือเลขคู่ครับคือเลข2การใส่เลขคู่นะครับเราอย่าเพิ่งใช้เลขลำดับเยอะๆนะครับเช่นไปใช้เลข4ไปใช้เลข6นะครับเราใช้เลข2ก่อนครับเลขลำดับน้อยก่อนนะครับเพราะว่าเลข2ยังไม่ถูกใช้ นะครับเราก็จะใส่เป็น S 1.2 แบบนี้นะครับ start S 1.2 สูบ1ออกถัดมา limit switch ที่ใช้สั่ง step ต่อไปคือ step นี้ครับ limit switch code ก็คือตัว S หมดเลยนะครับ limit switch code เดียวกับสวิตช์ start เลยนะครับมันเป็นประเภทสวิตช์เหมือนกัน เราจะใช้โค้ดเป็นตัว S นำหน้าหมดเลย limit switch ตัวที่1นะครับตัวนี้จะสั่งงานใน step ถัดไปคือ step นี้ครับเป็น step ของสูบ1ทำงานก็เป็น S1 เหมือนเดิม นะครับ S1 เหมือนเดิม แล้วตามด้วยจุด สูบ1เคลื่อนที่เข้าครับเครื่องหมายลบเครื่องหมายลบสูบ1เคลื่อนที่เข้าเราแทนโค้ดเป็นเลขคี่ เลขคี่คือเลข1เลข3นะครับแต่เราจะข้ามเลข1ไปนะครับเราจะใช้เป็นเลข3เพราะเลข1เราจะเอาไปเป็นโค้ดของ main valve ดังนั้นเลขคี่ตรงนี้เราจะใช้เลข3เลยนะครับกลายเป็น S1.3 ณ ตำแหน่งนี้นะครับ ถัดมานะครับถัดมาเมื่อสูบ1ทำงาน มันก็จะมาสั่ง limit switch ตัวถัดมาคือตัวนี้ limit switch ตัวนี้นะครับเราจะเอาไปสั่งงานใน step ถัดไปคือ step ด้านนี้นะครับให้ดูเทียบแบบนี้นะครับตามลูกศรที่ชี้ไป นะครับ limit ตัวนี้นะครับไปสั่ง step การทำงานของสูบ2ครับเป็นโค้ดของสูบ2นะครับ เราก็จะเขียนเป็น S2 และตามด้วยจุด2เคลื่อนที่ออกครับเครื่องหมายบวกเครื่องหมายบวกก็คือเอาเคลื่อนที่ออกเราใช้โค้ดแทนเป็นเลขคู่ เลขคู่คือเลข2ทีนี้เราเทียบก่อนครับเอ๊ะเลข2มันถูกใช้ไปแล้วแสดงว่าเลข2มันซ้ำนะครับดังนั้นเราจะไม่ใช้2นะเราต้องเปลี่ยนเป็นเลข4เพราะเลข2มันจะซ้ำแต่เราก็อย่าเพิ่ง คิดว่าการใช้เลข4นี่มันถูกต้องนะครับนักศึกษาต้องเช็คก่อนว่าโค้ดด้านหน้าเนี่ย นะครับตัวแรกเป็น S1 ตัวที่2เป็น S2 จะเห็นว่าโค้ดด้านหน้ามันไม่ซ้ำกันเลยดังนั้นโค้ดด้านหลังอย่าเพิ่งเปลี่ยนครับเราก็ยังคงกลับมาใช้เป็นเลข2เหมือนเดิม แต่ถ้าเมื่อไหร่โค้ดด้านหน้ามันซ้ำกัน นะครับเป็น S1 เหมือนกันทั้งคู่เนี่ยโอเคครับเราก็เปลี่ยนตามที่ผมเปลี่ยนเมื่อกี้เลยก็คือเปลี่ยนเป็นเลข4นะครับแต่ตอนนี้ที่ยังไม่เปลี่ยนที่ยังใช้2ซ้ำเพราะตัวหนึ่งเป็น S1 ตัวหนึ่งเป็น S2 โค้ดไม่ซ้ำกันด้านหน้าด้านหลังเลยต้องใช้ซ้ำแบบนี้นะครับโอเคครับ S2 2เราจะมาสั่งให้สูบ2มันออก ถัดมานะครับ limit ตัวถัดมาจะใช้สั่ง step ถัดไปคือ step ด้านนี้ step ด้านนี้คือ step ของสูบ2ครับก็คือ S2 ตามที่จุด S2 เคลื่อนที่เข้าเครื่องหมายลบนะครับเครื่องหมายลบเคลื่อนที่เข้าเราจะแทนเป็นเลขคี่ เลขคี่ที่เราใช้ก็คือเลข3นะครับเลข1เราจะไม่ใช้เรายังสามารถใช้3ซ้ำได้นะครับ เพราะว่าโค้ดตรงนี้ไม่เหมือนกันนะเราเลยต้องใช้3ซ้ำนะครับหลักการเดียวกับเมื่อกี้เลย ถัดมาครับเมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับ limit ตัวสุดท้าย limit ตัวสุดท้ายเราจะเอาไปสั่งการทำงานของ step ที่1ด้านหน้าสุดเลยอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันสั่งทำงานใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ limit ตัวนี้ นะครับใช้สั่ง step ตัวนี้คือ step สูบ1ก็เป็นเลข1ครับ S1 ตามด้วยจุด เครื่องหมายครับเครื่องหมายที่เราเห็นตามมาก็คือเครื่องหมายบวกนะครับสูบ1ออกสูบ1ออกนะครับเครื่องหมายบวกเนี่ยออกเนี่ยแทนด้วยเลขคู่ เลขคู่ที่ใช้นะครับดูซิว่าใช้2ซ้ำได้ไหม นะครับเรามาเทียบดูใช้2ซ้ำไม่ได้นะเพราะโค้ดตัวนี้มันตรงกันเป๊ะเลย นะครับอย่างเงี้ยเราค่อยเปลี่ยนเป็นเลข4ครับเป็นเลขคู่เลขอื่นครับไม่ให้มันซ้ำกันเพราะตอนนี้เลขข้างหน้ามันซ้ำกันแล้ว นะครับนี่คือการเขียน signal flow diagram นะครับตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2ลองตัวอย่างที่2บ้างนะครับเริ่มต้นสตาร์ทครับโค้ดตัว S เราสามารถเขียนเป็นโค้ดตัว S ไว้รอหมดได้เลยนะครับสวิตช์ก็ใช้โค้ดตัว S limit ก็ใช้โค้ดตัว S ก่อนเลย ผมจะใส่เป็นตัว S รอไว้หมดเลยนะครับ มาเริ่มต้นสตาร์ทปุ๊บสูบ2ทำงานสูบ2ก็คือ S2 สูบ2เคลื่อนที่ออกเครื่องหมายบวกนะครับเคลื่อนที่ออกใช้เลขคู่เลขคู่ก็ใช้เลข2ได้แล้วนะครับ limit ตัวนี้ไปสั่ง step ตัวต่อไป step ตัวต่อไปเป็นสูบ1ทำงานเป็น S1 S1 เคลื่อนที่ออกเครื่องหมายบวกนะครับเคลื่อนที่ออกใช้เลขคู่ เลขคู่คือเลข2ตอนนี้ใช้2ซ้ำนะครับเพราะว่าเลขข้างหน้าไม่เหมือนกัน ถัดมาครับ limit ตัวนี้เอาไปสั่ง step ถัดไปครับคือ step ด้านนี้ตามลูกศรที่ชี้นะครับเป็น step ของสูบ1ก็คือ S1 ตามที่จุด สูบ1เคลื่อนที่เข้าเครื่องหมายลบเคลื่อนที่เข้าใช้เลขคี่ เลขคี่เราใช้เลข3ไม่เราจะไม่ใช้เลข1นะครับ เป็น S1 3แบบนี้นะครับ ถัดมา limit ตัวถัดมาตัวนี้เอาไปสั่ง step ด้านนี้ต่อ นะครับคือ step ของสูบ2เป็น S2 ตามที่จุด สูบ2เครื่องหมายลบเคลื่อนที่เข้านะครับเคลื่อนที่เข้าเราใช้โค้ดเลขคี่ ตอนนี้ก็จะเป็นเลข3เราใช้3ซ้ำได้นะครับเพราะเลขตัวนี้ไม่เหมือนกัน ถัดมาครับ limit ตัวนี้เอาไปสั่ง step ด้านหน้าครับด้านหน้าสุดเลยเป็น step สูบ2เป็น S2 ตามด้วยจุด สูบ2เคลื่อนที่ออกเครื่องหมายบวกนะครับเครื่องหมายบวกเคลื่อนที่ออกเราใช้โค้ดเป็นเลขคู่ครับคือเลข2เอ๊ะเลข2โค้ด2ตัวนี้ซ้ำกันไหมครับซ้ำกันนะครับโค้ดด้านหน้าก็เหมือนกันโค้ดด้านหลังก็เหมือนกันนะครับถ้าโค้ดด้านหน้าเหมือนกันด้านหลังเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเลขอื่นครับเราใช้2ซ้ำไม่ได้แล้วเราก็ใช้เป็นเลข4โอเคครับนี่คือตัวอย่างที่2ในการเขียน signal flow diagram นะครับ เมื่อเราเขียน signal เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปที่โจทย์ด้านบนนะครับตัวอย่างที่1เหมือนเดิมเมื่อเราเขียน signal เสร็จแล้วนะครับให้เรานำโค้ดของ limit switch ทั้ง4ตัวเนี่ยไปเขียนเรียงในตำแหน่งต่างๆบนสเกลบรรทัดของกระบอกสูบให้ถูกต้อง นะครับเราใช้2กระบอกสูบครับ สูบ1สูบ1มีสเกลบรรทัดนะครับสเกลบรรทัดคือเป็นการวัดระยะการเคลื่อนที่ของปลายก้านสูบช่วงที่ลูกสูบเข้าสุดสเกลตัวนี้จะตรงกับปลายก้านสูบพอดีเลยก็คือจุดเริ่มต้นที่0มิลลิเมตร จนกระทั่งสูบ1นะครับหรือก้านสูบเนี่ยเคลื่อนที่ออกไปจนสุด เราเรียกว่าระยะการเคลื่อนที่นะครับหรือ stroke เนี่ยจนลูกสูบยาวออกสุดนะครับออกสุดเลย สเกลสุดท้ายก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าอันนี้คือตำแหน่งที่ลูกสูบออกสุดนะคือตำแหน่งสเกลสุดท้าย นะครับเราจะเอา limit เนี่ยมาวางตำแหน่งสเกลด้านในกับด้านนอกครับด้านในสุดกับด้านนอกสุดเนี่ยเพื่อต้องการเอามา ตรวจจับในการทำงานว่าลูกสูบเราเคลื่อนที่ออกไปสุดแล้วนะ limit switch ก็จะเป็นตัวรับคำสั่งจากการเคลื่อนที่ของก้านสูบนะครับหรือลูกสูบเคลื่อนที่กลับเข้ามาสุดแล้วเราก็จะใช้ limit เป็นตัวสั่งงาน นะครับดังนั้นตำแหน่งที่ใส่ limit switch 1สเกลหรือ1กระบอกสูบอีกจะใส่อยู่2ตำแหน่งนะครับเรียกว่าตำแหน่งด้านในกับตำแหน่งด้านนอกสูบ2ก็เหมือนกันนะครับด้านในกับด้านนอก วิธีการใส่ครับใส่แบบนี้นะครับเอาโจทย์นี้ก่อนนะครับ เริ่มต้นสตาร์ท นะครับ step ถัดมาที่ทำงานคือสูบ1ทำงานก็คือออกสูบ1ออกเรามาดูในวงจรนี้ สูบ1คือสูบนี้อันนี้คือสูบ2นะครับสูบ1เคลื่อนที่ออกแสดงว่าตอนนี้ปลายก้านสูบ1จะอยู่ในตำแหน่งเข้าสูบไปอยู่ก็คือเริ่มต้นที่0นะครับอันนี้ให้เราจินตนาการตามนิดนึงนะครับเมื่อสูบ1เคลื่อนที่ออกแสดงว่าปลายก้านสูบออกมาจนสุดเนี่ยปลายก้านสูบก็จะออกมาด้านนอกสุดเลยก็คือช่องด้านนอกสุด เมื่อสูบ1ออกมาสุดสูบ1ก็จะมาสั่งงาน S1.3 เราก็เขียน S1.3 ตัวนี้ลงไปในนี้ นะแบบนี้นะครับไล่ตาม signal เลยนะครับสตาร์ทปุ๊บมาตรงนี้ลูกสูบออกนะครับลูกสูบออกแล้วมากด S13 เราก็เขียน S13 ลงไป หลังจากนั้นไล่ถัดมาครับสูบหนึ่งกลับเมื่อกี้สูบหนึ่งออกนะครับสูบหนึ่งกลับ เมื่อสูบหนึ่งกลับเข้ามาสูบหนึ่งจะมาสั่งงาน S2.2 นะครับถ้าสูบหนึ่งกลับเข้ามาแสดงว่าปลายก้านสูบกลับมาอยู่ด้านในเหมือนเดิมก็คือด้านในสุดสเกลแรกสุดนะครับ สูบหนึ่งกลับมาสูบมากด S2.2 เราก็เขียนลงไปในนี้ โอเคครับถึงตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปครับสูบ2ออกสูบ2คือสูบนี้นะครับถ้าสูบ2ออกแสดงว่าปลายข้างสูบมาอยู่ด้านนอกนะครับสูบ2ออกไปสั่ง S 2.3 สูบ2ออกมา มาสั่ง S 2.3 เราก็เขียนลงไป ตามนี้นะครับ ถัดมาครับ สูบ2เข้า เมื่อกี้สูบ2มันออกนะครับสูบ2เข้าสูบ2เข้าเสร็จแล้วสูบ2มาสั่งงาน S 1.4 ครับ แสดงว่าสูบ2กลับเข้ามาด้านในก็คือมากด S 1.4 อันนี้คือตัวอย่างที่1นะครับ ในการนำ limit switch มาวางตามตำแหน่งสเกลบรรทัดให้ถูกต้องนะครับ สุดท้ายครับด้านล่างนะครับ signal flow diagram ด้านล่างนะครับก็นำ limit 4ตัวตัวนี้เหมือนเดิมครับใช้วิธีการเหมือนเดิมเอามาเรียนกันนะครับเรามาใส่ตามนี้ครับ start สูบ2ออก นะครับสตาร์ทสูบ2ออกสูบ2คือสูบนี้ครับสูบ2เคลื่อนที่ออกปลายข้างสูบจะมาอยู่ข้างนอกแล้ว สูบ2ออกมาสั่ง S 1.2 เราก็เขียนลงไปครับสูบ2ออก มาสั่ง S 1.2 สูบ2ออกไปแล้วนะครับถัดมา สูบ1ออกคือสูบนี้สูบ1ออกแสดงว่าปลายก้านสูบมาอยู่ด้านนอก สูบ1ออกมาสั่ง S 1.3 สูบ1ออกมา สั่ง S 1.3 เราก็เขียนลงไป แบบนี้ ถัดมาครับสูบ1เข้าเมื่อกี้สูบ1ออกนะครับสูบ1เข้ากลับเข้ามาสูบ1เข้ามานะครับมาสั่ง S 2.3 เราก็เขียน S 2.3 ลงไป S 2.3 อย่างนี้นะครับ ถัดมาครับสูบ2เข้าสูบ2กลับเข้ามาด้านใน สูบ2เข้ามากด S 2.4 S 2.4 ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเขียน Signal flow diagram นะครับแล้วก็วิธีการนำ Limit Switch นะครับมาติดตั้งตามตำแหน่งสเกลบรรทัดของแต่ละกระบอกสูบนะครับขั้นตอนก็จะประมาณนี้ครับ